เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ กรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมช่วยเหลือเกษตรกรจากเหตุอุทกภัย พายุมู่หลานนะคะ นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร แจ้งว่าดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความห่วงใยเกษตรกรผู้ประสบเหตุอุทกภัย จากเหตุพายุดีเพรสชันมู่หลานและร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยและประเทศลาวตอนบน ส่งผลให้บางพื้นที่ของประเทศเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในหลายพื้นที่จึงได้สั่งการให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การช่วยเหลือและและเตรียมการรับมือรองรับเกษตรกรผู้ประสบภัย โดยในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้ติดตามสถานการณ์จากอุทกภัยจากพายุดังกล่าว โดยได้รับรายงานพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัด ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดกำแพงเพชร เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แพร่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พะเยา น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย และอุบลราชธานี เกษตรกรได้รับผลกระทบจำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย มีพื้นที่การเกษตรคาดว่าจะเสียหายจำนวน แปดหมื่นแปดพันสามร้อยห้าจุดสองห้า ไร่ โดยแยกเป็นข้าว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ไร่ พืชไร่และพืชผัก หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า ไร่ ซึ่งเป็นข้อมูลในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ และขณะนี้อยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าไปสำรวจความเสียหาย จึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกรมส่งเสริมการเกษตร เตรียมการสำรวจและช่วยเหลือเกษตรกรรองรับภายหลังน้ำลด ทั้งการลงพื้นที่เพื่อสำรวจพื้นที่ความเสียหาย การเตรียมผลิตพืชพันธุ์ดี และการเตรียมเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร การเตรียมผลิตพืชพันธุ์ดีดำเนินการโดยศูนย์ขยายพันธุ์พืชทั้ง สิบ ศูนย์ และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ภายใต้โครงการผลิตพืชพันธุ์ดีเพื่อสำรอง ในกรณีช่วยเหลือฟื้นฟู ดูแลเกษตรกรผู้ประสบภัยและใช้ และใช้ในภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งได้ดำเนินการเพาะพันธุ์เตรียมพร้อมรับมืออยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะพืชพันธุ์ที่เกษตรกรนิยมเพาะปลูกและรับประทาน อาทิ พริก มะเขือเปราะ มะเขือเทศ มะเขือยาว มะเขือพวง กระเพราแมงลักกระเจี๊ยบเขียว กล้วยน้ำว้ามะละกอทุเรียนกาแฟกระท่อมเป็นต้นนะคะ ในส่วนของการสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มา กรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการสนับสนุนหัวเชื้อชั้นขยายจำนวน ห้าพันห้าร้อย ขวดเมื่อ ซึ่งเมื่อนำมาขยายเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาพร้อมใช้ได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัม และสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มามาพร้อมใช้อีกจำนวน เก้าพันหกร้อย กิโลกรัม ซึ่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาสามารถใช้ในการควบคุมโรคพืชได้หลายชนิดนะคะ ทั้งบริเวณรากลำต้นและใบเช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบติดของทุเรียน โรคเน่าคอดิน โรคกาบใบแห้งของข้าว โรคเหี่ยว โรคแอนแทรคโนสของพริกเป็นต้น โดยเกษตรกรสามารถขอรับเชื้อไตรโคเดอร์มาได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดและศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช หรือสทอนะคะสำหรับในส่วนเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือยังคงเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในอัตราดังนี้นะคะ ข้าว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ตามพื้นที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ทั้งนี้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรที่ประสบเหตุจากอุทกภัยนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรจากเหตุอุทกภัยนะคะ